เรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวนะฮะทุกคน ใครมีปัญหาอะไร ใครอยากถามอะไรก็ถามกับเจ้าตัวได้เลยนะฮะ ใครใครอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับหมูทะก็เชิญถามได้เลยนะฮะ เรื่องนี้บูมจะไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เชิญถามกับตัวเองได้เลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่หมูทะมาแล้วนะคะ ทาง่วงเหรอคะก็นิดนึงค่ะทาก็ง่วงนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ด้วยนะคะ แม่มีอะไรจะถามหมูทะได้ถามได้เลยนะคะ หนาวเหรอลูก อืม ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึงอะค่ะแม่ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอยู่บนห้องนะคะ ไม่ไม่ได้หนาวค่ะ เพราะว่า เออ เพราะว่าอากาศก็กำลังดีค่ะแม่แม่ค่ะ ไม่หนาวนะคะ หมูทาว่าไม่หนาวเท่าไหร่อะค่ะ เออท้ารู้สึกว่าตอนนี้เสียงท้าค่ะ มันมันขัดกับบุคลิกมัน อ่าพอดีว่าท้ารู้สึกว่าตอนนี้เสียงของท้าค่ะ มันขัดกับบุคลิกท้านิดนึงอะค่ะท้าค่อนข้างจะเรียบร้อยแต่เสียงของท้าตอนนี้รู้สึกท้ารู้สึกว่าเสียงตัวเองแรดมากเลยอะค่ะ แม่แม่มีอะไรจะถามถามได้เลยนะคะ แอบรักใครเหรอคะ จริงๆท้าก็ไม่ติดค่ะ ใครเป็นผู้ชายนะคะท้าก็คุยได้ค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะคุยคุยกันไปก่อนนะคะ ก็ที่นอน ที่นอนนุ่มอยู่ค่ะพอดีว่าแม่บูมซื้อที่นอนให้ท้าค่ะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทค่ะ ที่นอนที่ท้านอนอยู่นะคะ เป็นขนเป็ดจากแอฟริกาที่ว่าเป็นสีขาวแอฟริกานี่ไม่ใช่แอฟริกาธรรมดานะคะ เป็นขนเป็ดจากแอฟริกาใต้ผสมแอฟริกาเหนือ แล้วก็แอฟริกากลางนะคะ และเป็ดตัวนี้ที่ท้านอนอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเป็ดตัวเมียนะคะ เกิดวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วก็ปีสองพันสิบเก้าค่ะ ท้าก็เลยชอบที่นอนนี้มากเลยค่ะ มันก็เลยนุ่มมากค่ะ แม่บูมเคยตีหนูไหมใช่ไหมคะ เออเคยตีหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่า ท้า ท้าท้าดึงผ้าม่านลงมาหนึ่งแผงค่ะ ก็เลยโดนแม่บูมตีไปหนึ่งครั้งนะคะ